โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม Frame Janzaki นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox Map Bloxfruits นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ตบ Boss โลกหนึ่งทุกตัวนะครับผมนะ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มตัวแรกกันเลยกับ Boss ลิงนะครับผม โอเค เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยอาจจะคิดว่า ไม่มึงจะใช้โยรุฆ่ามันทำไมวะ แบบนี้ก็เอาเปรียบดิ ไม่ใช่ครับ ผมจะใช้หนังกระติกอันกากๆนี่แหละครับผม ยิงมันจนกว่ามันจะตายนะครับผม โอเค เราจะยิงไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่ตี Boss ลิงมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงตาของไอ้บากี้นะครับผมเป็นลายต่อไปเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นว่า ท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีได้เนี่ยก็เพราะว่าผมรีเซิร์ฟหา Boss บากี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเห็นคนกำลังตีอยู่ผมก็เลยมาช่วยเขาตีนะครับ ก็นับว่าเป็นการตีแล้วกันนะครับผมนะ แล้ว Boss ต่อมาก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้เจ้าเยตินะครับผม เมื่อผมเจอหน้ามันเนี่ยใช้ skill 1ปาดไป skill 2ปาดต่อนะครับผมนะ แล้วก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าเยติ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 อ่ะเฮียอะไรของกูวะเนี่ย โอเค งั้นเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ และเกาะต่อไปนะครับก็คือเกาะมารินฟอร์ดนะครับผมที่ในวันพีซเนี่ยหนวดขาวเขาตายที่นี่นะครับผมพร้อมกับ S นะครับ โอเคครับเราไปดูกันว่าไอ้เจ้า Boss ในนี้เนี่ยมันจะเกิดไหมนะครับผม และคำตอบก็คือเกิดนะครับผม อะไรวะไม่เห็นเกิดเลย โอเค เอาใหม่ช่างมันนะครับ รีเซิร์ฟใหม่เอาก็ได้นะครับผม โอเค มาดูกันว่ามันจะเกิดไหม เออ เกิดจนได้นะมึงไงฮานี่ โอเค เอ้าอะไรวะ skill 1ไม่ได้อีก skill 2ปาดไป ปัง อ้าว ขึ้นข้างบนอีก โอเค ช่างมันครับเริ่มใหม่เลยก็ได้ครับ โอเค ไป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  skill 3ไป แล้วก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไปปาดปาด เปี้ยงไปนะครับ แล้วก็ใช้หนังกระติกยิงมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะครับผมนะ พอพูดถึงหนังกระติกเนี่ยก็นึกถึงเกม ARK เลยนะครับผมนะ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ โทรศัพท์กากนะครับผม เดี๋ยวรอได้โทรศัพท์ใหม่เนี่ยผมจะมา stream ARK นะครับผมนะ โอเค แล้วก็จัดการโดยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปต่อกันไปกันเลยไป เกาะต่อไปก็คือเกาะแมกมานะครับผมนะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า อะไรวะ คือแบบมึงตีไอเกาะมารินฟอร์ดเสร็จมึงมาตีแมกมา มึงไม่เลียงไปเหรอ ผมไม่เลียงครับผม เกาะไหนอยู่ใกล้ผมใส่เกาะนั้นเลยครับผมนะ โอเค เราก็มาดูการฆ่าอาคาอินุนะครับ แบบทุลักทุเลนะครับ เพราะว่า เซิร์ฟโคตร ping โคตรใจเลยนะครับผมนะ ไปดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผมมาพากเอานะครับ เนื่องจากผมอัดคลิปแล้วแม่งไม่มีเสียงนะครับ ทุกคนน่าจะสังเกตได้นะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ คือไม่ได้แค่คลิปนี้หรอก ทุกช็อตเลยนะครับผมตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ยคือแม่งไม่มีเสียงนะครับ กูอัดไปเนี่ยคือไร้ประโยชน์เลย ผมเลยมาพากต่อนะครับผมนะ แล้วในขณะนี้เนี่ยไอ้อาคาอินุมันก็ใกล้ตายแล้วนะครับผมนะ ขออนุญาตปิด job นะครับผม1 2 3เปี้ยง เรียบร้อยครับผม ได้เวลาไปเกาะต่อไปนะครับผม แล้วเกาะต่อมาก็คือเกาะคุกนะครับผมนะ คือตามจริงเนี่ยมันต้องเป็นเกาะคุกก่อนนะครับ ค่อยเป็นเกาะอาคาอินุ แต่คือเรื่องของกูนะครับผมนะ มันใกล้กว่านะครับ ก็เลยไปเกาะคุกก่อน โอเคมา เกิดครบทั้ง3ตัวเลยครับ เริ่มจากไอ้โดฟามิงโกก่อนเลยนะครับผมนะ โอเคไประหว่างที่ตีไอ้โดฟามิงโกไปเนี่ยก็ขอบ่นอะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือ เกาะคุกสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีที่ มันไม่มีที่ขายเรือ แล้วก็ ถ้าเราจะไปเนี่ย เราต้องให้คนอื่นมารับนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเราต้องมาเกาะนี้แล้วก็ต้องมา save นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนคือ เรามาเกาะนี้มันไม่ได้ save อัตโนมัตินะครับผม คือเรา save ไปเกาะไหนมันก็จะไปเกิดที่เกาะนั้นเลยนะครับ คือก็ขอระบายอย่างนี้อย่างหนึ่งนะครับผมคือ มันไม่แฟร์สำหรับผู้เล่นเก่าเลยนะครับผมนะ โอเคเรื่องที่จะบ่นก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จัดการไอ้เจ้าวอร์เดนไปเสร็จไปที่เรียบร้อยตัวสุดท้ายนะครับผมนะ โอเค ได้เวลาไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะ ไป เกาะต่อไปก็คือเกาะสุดท้ายนะครับผมของโลกหนึ่ง ก่อนที่จะไปโลก2เนี่ยต้องมาฟาร์มที่นี่ก่อนนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยก็มาตีไอ้เจ้าแฟรงกี้กันเลยนะครับ คือไอ้แฟรงกี้เนี่ยคือผมรีเซิร์ฟหาตั้งนานนะครับ แล้วแม่งมาเจอตัวนี้เนี่ยเซิร์ฟโคตร ping นะครับผมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน ping ได้ยังไงเนี่ยคนในเซิร์ฟเนี่ยมีแค่2คนนะครับ มีผมกับใครไม่รู้อีกคนนึงนะครับผมนะ แล้วแบบโคตร ping เลยนะครับผมนะคือ แบบ ถ้าไม่ ping เนี่ยผมสู้ได้ชิวๆนะครับ แต่อันนี้คือแม่ง ping ไงนะครับ ผมเลยตัดส่วนที่ ping ออกนะครับเหลือแค่ตอนใช้ skill ใส่มันจนมันใกล้ตายนี่แหละครับผมนะ ไปตีไปนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันตายกันเลยนะครับผมนะ โอเคมันใกล้ตายแล้ว skill หนึ่งไป ตีธรรมดาอีกทีนึงโอเค ตายสักทีนะครับผมนะกว่าจะตายมึง ตีโคตรนานนะครับผมนะ10 นาทีได้นะครับ โอเคเหลือแค่เกาะสุดท้ายนะครับผมก็คือเกาะท้องฟ้านั่นเองไปกันเลยครับผมแฟบโอเคเกาะนี้เนี่ยก็หาตัวบอสยากมากเหมือนเดิมเลยนะครับ คือกุลีหา10 กว่ารอบได้นะครับผมนะกว่าจะเจอนะครับ โอเคมาครับแล้วก็มาตีไอ้เจ้า บาซูก้าไปนะครับผมนะ ต่อไปก็คือ Boss ตัวสุดท้ายจริงๆนะก็คือเอเนลนะครับ คือไอ้บาซูก้านี้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ว่า มันน่ารำคาญอย่างหนึ่งคือ ไอ้ระเบิดของมันเนี่ยนะครับผมนะ คือโคตรกวนตีนเลยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคือผมหลบได้นะ แต่เซิร์ฟแม่ง ping ไง แม่งเลี้ยวมาใส่กูเฉยเลยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะผม โง่เองนะมั้งครับผมนะ <coughs> ต่อไปนะครับ ไป อ้าว อะไรวะ ตายได้ไงวะ ไอ้คอกเอ้ย โอเคครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผมนะ ตี Boss เพิ่งตายตัวแรกเองนะครับ โง่จริงๆเลยกูเนี่ย ไป ตายซะมึงอะ เอ้า ไม่ตายอีก ให้กูตีมา ให้กูตี ให้กูตี ตายสักที ต่อไป ไอเอเนล มึงไล่ต่อไปเลยมึง และนี่ก็คือศึกระหว่าง ไอ้ดาบโยรุปะทะไอ้สายฟ้า ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ สามารถติดตามได้ในช่อง Frame Janzaki แล้วจังหวะนี้ฝ่ายดาบโยรุได้เปิดไปก่อนแล้ว ฝั่งของฝนสายฟ้าเนี่ยยังตอบโต้อะไรไม่โดนเลยนะครับ มีแต่ฝ่ายโยรุคุมเกมคนเดียวเลยนะครับ ป้างไป ดูเหมือนว่าฝ่ายสายฟ้าเนี่ยจะสู้อะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ฝั่งสายฟ้าต่อโยรุมาได้ครึ่งหลอดแล้วนะครับ โยรุก็ไม่น้อยหน้าครับ skill 1ปาดไป ปิดชีพของผลสายฟ้าแบบที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นอันจบ ของการ ทำคอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือ ตบ Boss โลกหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ในเมื่อที่ตบ Boss มาเนี่ย เห็นเงินมันเหลืออยู่100,000นะครับ ขออนุญาตเอาไปสุ่มผลละกัน จะได้ผลอะไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาถึงที่สุ่มผลแล้วนะครับ ลุง ไม่ใช่ลุงเหมือนสมัยก่อนแล้ว เอ้ยซิลเลสขอผลดีๆนะ บาย skill ไปมั่วๆเลยครับ มีเท่าไหร่กูใส่ให้หมดเลย มาดูกันว่าจะได้ผลอะไรนะครับ ปัง สุ่มเลยนะครับ สุ่มแบบรวดเร็วนะครับ ปุ๊บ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  สุ่มสุ่มสุ่ม โอเค มาดูกันจะได้ผลอะไร แก๊ส แก๊ส วิแก๊ส rocket เอ้ย ไม่ใช่ ผล quake นะครับผมนะ หรือว่าผลสั่นสะเทือนของไอ้หนวดขาวนั่นเองนะครับผมนะ แต่คือ กูมีอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย กูมีอยู่แล้ว โอเค ในเมื่อที่มีอยู่แล้วเนี่ย เอาไปให้ผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ ไหนมันอยู่ไหนวะ คือในคลิปเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ว่าตอนอัดเนี่ยได้ยินเสียงนะครับ <coughs> โอเค ว่าจะเอามาให้มันเนี่ยไม่ให้แล้วครับฆ่าแม่งเลยแล้วกันนะครับ ไม่สนละ แล้วฝนสั่นเนี่ยก็ผมจะเอาไว้ใน ถ้ำชังคุดนะครับผมนะแต่ขอหาไอ้ผู้เล่นใหม่คนนั้นก่อน โอเคหาไม่เจอนะครับช่างแม่มันนะครับ เอาไปไว้ในถ้ำชังคูดแล้วกัน ลืมตบ Boss ไว้ลืมตบชังคูดนะครับช่างมันครับไม่เป็นไร เราจะไม่นับชังคูดเราจะไม่นับหนวดขาว เราจะไม่นับไอ้ Boss เกาะลับนะครับ หรือว่ากูตีชังคูดไปแล้วแล้วกูลืมปะ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ